ครับสวัสดีครับเพื่อนๆชาวรีแลกซ์นะครับผม วันนี้ก็ไม่มีอะไรครับมาดูทุ่งนา ช่วงนี้ฝนตก หนักติดต่อกันเลยครับ2-3 วันนะครับ ตอนนี้ครับ น้ำครับเริ่มกัดถนนนะครับผม น้ำเยอะครับนี่ลดลงไปมากแล้วนะครับ ตอนแรกเยอะกว่านี้อีกนะครับ นู่นนะครับผม นี่ข้าวกำลังเขียวนะครับผม ครับเนี่ยครับ ชีวิตเกษตรกรนะครับผม <laughs> ทำหลายอย่างครับผม นอกจาก ทำหน่อไม้แล้วก็มีนะครับหน้าฝนเราก็ปลูกข้าวนะครับก็มีอะไรครับ ต้นยูคาครับก็กำลังจะโตนะครับผมโตเร็วมากเลยครับผม ครับนี่ครับ ตอนนี้ก็ อยู่ทางเข้าสวนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปนู่นครับ ไปตัดไม้อยู่หลังเขาทางนู่นนะครับนู่นครับ ตรงตีนเขาเลยครับผม ครับเดี๋ยว ว่างจะ ขึ้นไปสำรวจเขานะครับ พาไปชม สำรวจบนเขาแถวบ้านผมว่ามันมีอะไรบ้างนะครับผม ครับผมสวัสดีครับ